สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆมื้อนี้พบพ้อกันกับแมวเหมียวคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้แมวก็อยากแชร์เรื่องหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องแมวได้ไปพ้อเพจของอ่าพ่อใหญ่ฝรั่งเนาะค่ะพี่น้อง อ่าเพจนี้น่ะ พี่ๆน้องๆก็สามารถเข้าไป ติดตามหรือไปหาข้อมูลได้เนาะค่ะพี่น้อง เพจนี้ชื่อว่า Land of Smile Thailand เนาะค่ะเป็นเพจของฝรั่งเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นได้แชร์เรื่องเล่าวเกี่ยวกับเมียฝรั่งหรือฝรั่งที่อยากได้ภรรยาเป็นคนไทยเนาะค่ะพี่น้อง อ่าพ่อใหญ่นี่เพิ่นชื่อว่าไซมอนเนาะเพิ่นน่ะ แชร์เรื่องเล่าอ่าชื่อเรื่องเพิ่นน่ะตรงตรงใจตรงประเด็นแมวเลยนะว่ามัน อ่าความความที่เพิ่นเว้ามันมันถูกใจนะ คือมันมันตรงเป๊ะเลยนะคะพี่น้องเออเพิ่นเขียนว่า อ่าหาสาวไทยดีๆ ได้จากที่ไหนเนาะอันนี้ในกรณีที่ว่าอ่า อ่าแม่ฮ้างแม่หม้ายเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ยกตัวอย่างของแม่ฮ้างแม่หม้ายนะบ่แม่นสาวๆนะคะถ้าสาวๆอ่ะ อ่า เขาสิบ่ค่อยอ่า <laughs> เอาฝรั่งที่มีอายุนะคะพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็อ่าเป็นฝรั่งที่มีอายุนะคะ เป็นวัยกลางคนถึงไปทางอ่าอายุหลายเนาะเออไปค่อนไปทางเกษียณทางอันนี้เนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเป็นวัยรุ่นเขาก็บ่บ่มาหาอ่าผู้สาวไอ้พื้นบ้านหรือคนธรรมดาเนาะค่ะเขาก็สิไปเที่ยวไปนำผับนำบาร์ก็จั่งสิไปพ้อสาวๆวัยรุ่นเนาะค่ะพี่น้องอืม อันนี้ก็ พ่อใหญ่เลา อ่าบอกว่าจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้เพิ่นเป็นเพจอ่าสำหรับฝรั่งที่เข้าไปอ่าคอมเมนต์ไป ไปหาข้อมูลแล้วไปพูดคุยกับอ่าฝรั่งนำกันเนาะค่ะพี่น้องแมวบังเอิญเข้าไป อ่าหาข้อมูลคือกันนั่นล่ะบัดนี้ก็เลยอยากเอามาเว้าเพื่อเป็นแนวทางให้หลายๆคนที่กำลัง อ่ากำลังมองหาสามีฝรั่งเนาะค่ะพี่น้องว่า เฮาสิไปจุดใดหรือเฮ็ดจั่งใดนะคะเริ่มเริ่มต้น อันนี้บ่แม่นว่าขายฝันหรืออ่าอยากให้ทุกคนได้สามีฝรั่งนะคะ อันนี้คือแชร์เป็นแนวทางนะคะว่า ฝรั่งประเภทใดสิเข้ามานะคะ พี่น้องว่าจุดใดจั่งซี้นะ อันในกรณีนี้ก็บ่จำเป็นต้องไปเฮ็ดงานกลางคืนเนาะค่ะเพื่อที่สิไปพบพ้อฝรั่งนะคะ อันนี้ อ่ายุคสมัยนี้มันเปลี่ยนแปลงไปนะ พ่อใหญ่เลาบอกว่า อันการที่สิไปพ้อ สาวๆที่ ส่วนมากสิเป็นแม่ฮ้างแม่หม้าย เออ แล้วก็ไอ้ถ้ามีลูกติดนำจั่งซี้น่ะ ส่วนมากคนไทยนำกัน ผู้ชายไทยเขาสิบ่ค่อยบ่ค่อยสนใจ แม่ฮ้างแม่หม้ายอืมอ่าเมืองไทยอะแม่ฮ้างหลาย แถมลูกติด เออ โอกาสที่สิได้แต่งกับคนไทยอ่าขั้นที่สองที่สามนี่คือสิยากค่ะพี่น้อง นั่นล่ะก็ไปเลยเป็นโอกาสทองที่สาวๆสิมีโอกาสได้ <laughs> สามีฝรั่งนะคะพี่น้อง อืม เป็นหยังฝรั่งเขาบ่ค่อยซีเรียสเรื่องเฮาเป็นแม่ฮ้าง หรือมีลูกมาก่อน คือฝรั่งนำกันน่ะผู้หญิงฝรั่งนะคะ พี่น้องที่เขาเป็นฝรั่งน่ะ การหย่าร้าง การเลิกกับสามี เลิกกับคู่นอน บ่อยๆ ครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้ง มันเป็นเรื่องปกติค่ะพี่น้อง เพื่อฝรั่งอยู่นี่คืออยู่กินกันฉันสามีภรรยาหรืออยู่แบบอ่าอยู่ร่วม แป๊บหนึ่งก็เลิก แป๊บหนึ่งก็ขายบ้านแบ่งกัน แป๊บหนึ่งก็อ่าซื้อบ้านจากภรรยาแล้วสามีก็ได้บ้านไปไอ้ได้บ้านไปจังซี้อ่าเพราะว่ามีสินสมรสจังซี้ก็มาแบ่งผู้ละครึ่งจังซี้มีลูกก็แบ่งกันดูแล อาทิตย์หนึ่งสิไปอยู่กับพ่อจักมื้ออาทิตย์หนึ่งสิอยู่กับแม่จักมื้อจังซี้มันมันเป็นเรื่องที่ปกติที่กับการหย่าร้างเลิกร้างนะคะพี่น้อง เออ แล้วบัดนี้พ่อใหญ่เลาแนะนำว่า อ่า สาวๆที่เป็นแม่ฮ้างแม่หม้ายเนี่ย อ่า คือชอบ entertain ชอบเอาอกเอาใจฮักครอบครัวขยัน เออ ขยันส่วนมากนี่สิสิมีการมีงานของเจ้าของเอง รับผิดชอบลูก รับผิดชอบเต้า รับผิดชอบเต้านะ แล้วก็อ่ามีบ้านมีซอง มีที่อยู่อาศัย เป็นกิจลักษณะนะคะ อ่าบ่แม่นว่าเรื่อยเปื่อยคบไปเรื่อยเปื่อยนู่นนั่นนี่คือ คือจะเป็นแบบนี้ อันนี้แมวว่ามันถูกต้องตรงเลย เพราะว่าน้อยคนนะคะที่แบบ อ่า มีลูกมีเต้าแล้วสิบ่สนใจครอบครัวนี่น้อย เออ แล้วก็เป็นกลุ่มที่ อ่า แต่งงานกับฝรั่งแล้วสิบ่ค่อยอยากไปอยู่เมืองนอก มักสิอยู่แต่กับบ้าน เออ เพราะว่าหยังเพราะมีลูกแล้ว มีบ้าน มีหน้าที่รับผิดชอบแล้ว ส่วนมากแต่งงานกับฝรั่ง ฝรั่งสิย้ายมาอยู่ไทย เออ อันนี้ อันนี้ถูก ถูกอยู่ค่ะ แล้วบัดนี้พ่อใหญ่ว่าสิไปหาสาวๆดีๆแบบนี้อยู่ไสเออ เพิ่นเลยบอกว่าก่อนอื่นน่ะ อ่า ต้องถามกับของก่อนนะฝรั่งนะ ถามว่าของมักอากาศเมืองไทยแบบใด แบบหนาวแบบร้อนแบบเย็นมีหิมะ มีชุ่มชื้นนู่นนั่นเหนือใต้ออกตกกลาง เออ มันมีเนาะค่ะพี่น้องว่าแรกๆฝรั่งเขาสิเลือกว่ากับของมักอยู่อากาศแบบใดก็ต้องไปอยู่ในโซนที่สาวๆนั่นอยู่ <laughs> มันก็เลยง่ายขึ้นสำหรับสาวๆที่อยู่บ้านนอก หรือทำงานโรงงานหรือทุกอย่างนะคะพี่น้อง บัดนี้เราบอกว่า อ่า สาวๆกลุ่มเนี่ยสิอยู่ไสอืมก็ส่วนมากสิเป็นแบบอยู่บ้านนอกเฮาอยู่อีสานหรืออยู่ชนบท เออ แล้วบัดนี้อยู่เฮ็ดงานโรงงานหรือเป็นคนขายของหรือเฮ็ดงานเป็นพยงพยาบาล เป็นครูเป็นหมอก็แล้วแต่นะคะพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่าสาวแม่ฮ้างแม่หม้ายน้อยที่สิได้แต่งงานรอบสองรอบสามเนาะค่ะพี่น้องเว้นแต่ว่าเฮาสิมีดีกรีอีหลีมีอ่าเงินเดือน support ได้นู่นนั่นนี่เพราะว่าผู้ชายไทยเพิ่นบ่ค่อยอ่า อันนี้อันนี้บางคนนะคะ ที่บ่ค่อยอยากเอาภาระจากคนอื่นมาเป็นภาระกับของนะคะ พี่น้องเออมันสิเป็นแบบนี้ อันนี้แมวแมวเข้าใจเลยเรื่องนี้ แล้วก็อ่า สาวกลุ่มเนี่ยสิบ่ค่อยเน้นเรื่องเงินที่ต้องส่งมาให้ support ปานใด เออ สามารถหาเงินเองได้อ่าสิเน้นมุ่งเน้นเกี่ยวกับความอบอุ่นในครอบครัวนะคะ อันอันกลุ่มนี้ แล้วก็อันสาวประเภทเนี่ย สิมีความพร้อม เหมาะสำหรับฝรั่งที่อยากเข้ามานะคะพี่น้อง อันนี้ก็บ่แม่นว่าอวยอวยฝรั่งเด้แต่ว่าฝรั่งเขาก็ ส่วนมากสิเป็นวัยอายุหลายและวัยเกษียณหรือวัยใกล้เกษียณหรือหรือหรือแบบ อ่าพ่อโตแล้วนะฝรั่งกลุ่มนี้สิมองหาครอบครัวที่สิดูแลกับของเออฝรั่ง <laughs> ฝรั่งอันเขาก็ฉลาดเด้ค่ะพี่น้องเขาก็สิหาซอกแซกตามคอมเมนต์นะคะพี่น้องบางคนก็คอมเมนต์ว่า อ่าฉันก็มาหา ภรรยาแถวภาคอีสานเนาะแถวชนบทนะคะแล้วก็ได้อยู่กินแบบครอบครัว ถ้าสิเทียบกับอดีตภรรยาที่เป็นฝรั่งน่ะเขาว่าเอาคนไทยน่ะอ่า มีความสุขหลาย มีความสุขหลายกว่าแล้วภรรยาเอา สาวไทยนะคะพี่น้อง ทำกับข้าวก็เก่ง งานบ้านงานเรือน ดูแลลูกเต้า ดูแลผัว บางคนแกะฮอดกระดูกปูให้กิน บางคนแกะฮอดไก่ให้กิน ให้เหลือแต่เนื้อป้าน ปานพระราชา ได้เมียไทย ไอ้ได้เมียไทยดีเหมือนกับถูกหวยสิบล้านเพิ่นว่าโอ้ยคอมเมนต์แต่ละคนนะคะพี่น้อง อันนี้ล่ะก็เป็นเอกลักษณ์ของคนสาวไทยนะคะ พี่น้องที่ที่ชอบดูแลใส่ใจ คือมันเป็นประเพณีของเฮาอยู่แล้ว คือแม่นบ่มีผัวฝรั่งนะคะ พี่น้องเฮาก็ดูแลลูกดูแลเต้าดูแลปู่ดูแลย่าพ่อแม่พี่น้อง มันมันเป็นอ่าประเพณีดั้งเดิมที่เฮาสืบทอดปฏิบัติกันมานะคะ ฝรั่งก็เลย ชอบติดอกติดใจนะคะ พี่น้อง แล้วเรื่องว่ามีลูกติดมันก็บ่ได้ใช่ปัญหาสำหรับฝรั่งนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็ สาวไทยที่มีลูกติด ควรจะภูมิใจได้แล้วว่าจะมองหาหม่องใดนะคะ และอีกอย่างหนึ่ง ประเทศไทยเดี๋ยวนี้โฮมสเตย์ผุดขึ้นคือดอกเห็ดค่ะพี่น้อง เพราะว่ามีการรณรงค์ให้ อ่าบ่แม่นรณรงค์เนาะเขาเขาเอิ้นอีหยัง สนับสนุนให้เฮ็ดโฮมสเตย์ เออที่พักผ่อนที่ตากอากาศนู่นนั่นนี่ฝรั่งเขาเลยแนะนำกันให้ไปอยู่โฮมสเตย์เพราะว่าเพื่อที่สิ อ่าหาสาวๆประเภทนี้ได้ แต่ว่าอ่าพ่อใหญ่อ่าไซมอนเราบอกว่าถ้าไปหาสาวๆแถวอ่าอ่าผับแถวบาร์แถวโนนแถวนี้จังซี่นะส่วนมากสาวๆกลุ่มเนี่ยสิชอบอยากมาอยู่เมืองนอก เพราะว่าเขาอ่า เทคโนโลยีอ่าเขาเอิ้นอีหยังโซเชียลมีเดียมันมันมากขึ้น แล้วก็เทสมัยเขามันใหม่ขึ้นแล้วแล้วฉลาดสาวๆที่อันนี้ผู้ดีก็ดี ผู้บ่ดีก็ก็สิสิมีเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าบางคนเขาก็เลือกที่สิไปทำงานเพื่อสิหาเงินมาให้ครอบครัวนะคะบ่แม่นว่าสิบ่ดีเบิดซุคนมันบ่แม่นนะคะ มันก็แล้วแต่รายๆไปนะคะพี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้ก็อ่าพ่อใหญ่เลาว่าพ่อใหญ่เลาบอกว่า การที่เฮาส่วนมากฝรั่งเขาน่ะ เขาก็จะมาพักโฮมสเตย์แล้วเขาก็สิถามเจ้าของโฮมสเตย์เองเลยว่า ฉันต้องการสาวไทยเพื่อมาดูแลหรือมาเป็นแฟน เออสิอยากอยากเอามาสานสัมพันธ์มาคุยกันเบิ่งก่อนว่ามีบ่แถวนี้ฉันอยากได้อ่าอยากมีผู้สาวไทยจังซี้น่ะ แล้วเจ้าของโฮมสเตย์เขาก็สินำพาแนะนำคนมาให้เองค่ะพี่น้องมันสิเป็นประมาณประมาณนี้เนาะอันนี้แมวกะว่ามันมันมันโอเคอยู่สำสำหรับตัวแมวเองนะ แล้วก็ปลอดภัยเฮาแม่นเฮาเฮาไปคุยกันกินข้าวนู่นนั่นนี่มันอย่างน้อยเฮาก็ได้เห็นหน้าได้ได้สานสัมพันธ์ได้รู้นิสัยใจคอเขาค่ะพี่น้องเออเฮาบ่จำเป็นต้องลงมาอ่าทำงานกลางคืนหรือในผับในหยังที่เฮาต้องดูแลลูกเต้ามีภาระมีหน้าที่ของเฮาจั่งซี้เนี่ยถ้าเขาไปอยู่โซนของเฮาอยู่เฮาก็สามารถมาอ่านำเสนอ present นิสัยใจคอของเฮาได้นะคะบ่แม่นว่าอั่นสิให้ไปนอนนำเขามันบ่แม่น <laughs> คือเขาก็รู้คนอ่าฝรั่งอ่าพวกนี้นะเขาจะรู้ขนบธรรมเนียมรู้ประเพณีของไทยนะคะพี่น้องเพราะว่ากลุ่มนี้เขาสิศึกษามาก่อนจั่งซี้นะอืมแล้วก็ไอ้จังคือจังแมวอ่าหมู่มาบ้านจั่งซี้ละแล้วก็ไอ้เขาก็อยากถามว่าเออบ่มีผู้สาวแถวนี้ที่ว่างๆโสดๆอิหยังซี้นะแม่นไอ้บัดนี้บางคนน่ะ ที่เป็นสาวๆหมู่เพื่อนสาวก็เข้ามาว่า เออแฟนแฟนเราถ้าพ่อใหญ่นี่บ่สนใจเฮาบ่จั่งซี้ก็มีคือกันนะคะพี่น้อง อันนี้เป็นการเปิดโอกาสให้ให้ได้พ้อกับฝรั่งอ่าอีกทางหนึ่งนะคะพี่น้องบ่แม่นว่ามันสิยากเกี่ยวกับการหาแฟนฝรั่งยุคสมัยนี้มันง่ายมากเลยค่ะในสิอ่าโซเชียลมีเดียหรือว่าเข้าไปในกลุ่มเพจที่เขาหาจับคู่หาคู่ต่างชาติเนาะและในกรณีที่มีเพื่อนมีฝูงที่อ่ามีสามีฝรั่งสิก็ยิ่งง่ายเข้าไปนะคะพี่น้อง บางเทื่อมันมันก็มีเหมือนกับดาบสองคมนะคะ ถ้าเจอหมู่เข้าใจมันก็ดี ถ้าเจอหมู่แบบได้คนบ่ดีก็สิโทษเฮาจั่งซี้นะ มันก็มีคือกันนะคะใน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 บางกรณีนะคะ แต่ส่วนมากก็ก็มีอยู่ค่ะ <laughs> บ่แม่นคนมันก็บ่ฮู้หน้าฮู้ใจเนาะค่ะถ้าได้มาก็รวยเลยก็ข่มเฮาก็มี แต่บะบางคนได้มาถ้าบ่ดีบ่ถูกใจกันก็ก็ว่าผู้หาก็มีนะแม่ซื้อแม่ชักเนาะค่ะแต่ว่า พูดถึงแล้วอะมันก็เป็นเรื่องคนสองคนนะคะถ้าเฮาแนะนำให้ก็ถือว่าดีแล้วแต่แต่ถ้าเกิดว่ามันไปกันบ่ได้พวกเธอก็เปลี่ยน หรือหาแนวทางใหม่ไปคบคนใหม่ไปเนาะค่ะก็อย่าอย่าได้ว่าให้กันเนาะค่ะพี่น้อง อันใดแนวทางดีๆเฮาก็แนะนำเบิดแล้วค่ะพี่น้องเพื่อ อ่า บ่ บ่บ่อิหยังบ่นำโตกับของไปอยู่จุดเสี่ยงนะคะ เพื่อเป็นเกราะป้องกันให้กับของได้รอดพ้นจากฝรั่งที่บ่ดีนิสัยบ่ดี แต่ว่าสิ่งเหนือสิ่งอื่นใดนะคะ พี่น้องกับของก็ต้อง ใส่วิจารณญาณของกับของแล้วก็ใส่ ความสามารถของกับของใส่ไหวพริบใส่การสังเกตการพัฒนากับของนะคะ ที่อยากจะได้สามีฝรั่งนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันกับของนะคะบ่แม่นว่าเว้าเอ่ยชื่อถึงฝรั่งก็สิยอมเบิดซุอันซุแนวมันก็บ่แม่นนะคะ พี่น้องมีสตินะคะเออสติมาหลายๆปัญญาก็สิเกิดนะแล้วสตังค์จากฝรั่งก็จะมานะ <laughs> ครอบครัว ถ้าบ่มีเงินก็บ่มีความสุขจังว่าล่ะค่ะพี่น้องผู้ใดก็ก็ก็อยากได้ครอบครัว อยากได้คนที่มาดูแลสุผู้สุคนนะคะ พี่น้องอยากให้ครอบครัวของเคยอกหักเสียใจลักขุดจากคนไทยหรือผิดหวังเรื่องต่างๆนานานะคะ อยากเปลี่ยนคู่ชีวิตก็ลองเบิงลองศึกษาหาความรู้ไปเนาะคะพี่น้องมื้อนี้แมวกะ เอาความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากกันนะคะ บางคนก็อย่าไปจ้องแต่โฮมสเตย์นะคะว่าฝรั่งสิเข้ามาบางคนเขาก็มาเที่ยวจริงๆนะคะพี่น้องอันนี้ก็อยู่แต่ดวงชะตาวาสนาของเฮาสิมาพบพ้อกันนะคะ แม้นไกลปานใดข้ามโลกข้ามน้ำข้ามทะเลก็ได้มาพ้อกันสำหรับคลิปมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมนะคะ หวังว่าทุกคนจะโชคดีนะคะ ขอบคุณหลายๆ พบเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ